Moment ที่เรารู้สึกประสบความสำเร็จเนี่ยคือการที่ เห็นคนอยู่ตรงหน้าหมายถึงว่าเวลาเห็นคนมาเจอพวกเรา
ใช่ คือมันก็ดีแล้วแหละหมายถึงแบบว่าเวลามีคนรักเราหรือเวลาเราได้ออกงานแล้วเราเก่งขึ้นเรามีความสุขแต่ผมรู้สึกว่าเรายังไปได้อีก
หนึ่งในความจริงที่โหดร้ายของโลกนี้คือว่าทุกคนโอกาสมันไม่เท่ากันแต่เพียงแค่ว่า
อืม
อยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะทำยังไงให้เพิ่มโอกาสของตัวเองก็จะบอกว่าก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ได้ให้มากที่สุดครับเพื่อที่จะ เมื่อโอกาสมาเราทำให้ดีที่สุดล้มไม่ได้เป็นอะไรอย่าไม่ไม่ต้องกลัวในการล้มครับหรือว่าการเจ็บหรือว่าการอะไรเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วถ้าล้มแล้วไม่ลุกอันนั้นสิน่ากลัวทุกคนที่ คุณเห็นว่าประสบความสำเร็จไม่ได้มีใครมาเห็นด้านที่คุณล้มหรอกดังนั้น
ใช่
อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าล้มมาแล้วได้อะไรจากมัน
แม่ผมจะสอนคำนี้เสมอว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้านะเราอย่าคิดว่าเราเก่งมันยังมีคนที่เก่งกว่าเราเยอะ จริงๆอ่ะเวลาผมท้อใช่ไหมคือคือด้วยความที่ผมเป็นคนชอบใช้ชีวิตแบบมี passion ผมจะรู้สึกว่าถ้าเกิดผมไม่มี passion อ่ะผมจะเศร้าแล้วผมจะท้อแต่ถ้าเกิดผมตั้ง passion ไว้แล้วมันก็จะมันก็จะเศร้านะเวลาที่เราเหนื่อยแต่เรารู้สึกว่าเรามี goal ที่เราตั้งไว้อ่ะเดี๋ยวมันหายเองใช่ครับเป็นแบบคนแบบนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปอนครับ
ภูวินครับ
ครับถ้าเกิดพูดถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาของเราสองคนผมก็ถือว่าเป็นปีที่พวกเราสองคนได้เติบโตขึ้นแบบค่อนข้างเยอะเลยนะ
ครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งปีที่เราสองคนแบบทำงานหนักกันมากๆในด้านแบบการแสดงในก็ในด้านการออกกอง
ใช่
ครับ
ใช่คือก่อนหน้านี้ผมอาจจะไม่ได้โฟกัสตัวเองในเรื่องการดูแลสุขภาพหรือดูแลร่างกายขนาดนั้นแต่ว่าพอปีนี้เราเหมือนกับว่าพอเราได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างได้ออกกองเยอะขึ้นเราก็มีโอกาสได้แบบว่ามันออกกำลังกายเยอะขึ้นเพื่อทำให้สุขภาพเราแบบดีขึ้นด้วยครับผมใช่
ครับส่วนของตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าจะเป็นปีของการ up skill มากกว่าครับผมเรื่อง skill ทั้งการแสดงทั้งการเป็นศิลปินการร้องเพลงการทำดนตรีเนี่ยรู้สึกว่าได้ทำงานตรงนี้เนี่ยในละแวกนี้เยอะมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าได้ up skill ส่วนตัวเยอะมากๆเลยครับ ไม่เลยครับของของผมส่วนตัวไม่เลยครับ
ยังไม่ครบ ของผมก็ยังไม่ครบครับผมคืออย่างอย่างอย่างปีก่อนต้นปีเนี่ยเราก็คุยกันนะว่าแบบเออปีนี้เราแบบเราจะเป็นยังไงกันนะเราก็ได้คุยกันคือมันก็มีสิ่งที่มันประสบความสำเร็จแล้วก็ยังมีอีกหลายสิ่งที่เรายังแบบว่ายังตั้งเป้าไว้อยู่ยังรออยู่ครับผมใช่
ใช่ใช่ อือฮึ ตอนแรกเราเคยคุยกันว่าแบบเออต่างคนต่างมีสิ่งที่อยากทำอย่างเช่นของผมจะเป็นเรื่องเพลง
เรื่องเพลงใช่ครับ
ใช่ที่แบบทำเตรียมไว้ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสามแล้วแต่ว่าพ่
ใช
อผลสุดท้ายปุ๊บมันได้มาปล่อยตอนปลายปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วโปรเจกต์อื่นๆมันเหมือนมันผุดขึ้นมา
พูดขึ้นมา
มันได้ไปในอีก direction หนึ่งที่เราทั้งสองคนก็ไม่คาดคิดกันเหมือนกันแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆกันเหมือนกันแต่ว่าก็เลยเหมือนกับว่าเป็นการผลัก สองพันยี่สิบสี่ ไปเป็นสำหรับ สองพันยี่สิบห้า
จริงๆแล้วก็มันก็มีหลายอย่างที่อยากทำในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมแต่ว่าหลักๆแล้วก็อยากจะแบบเหมือนกับเติบโตไปด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มีแฟนๆแบบรักมากขึ้นทั่วโลกครับผม
ครับ ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาเคยคุยกับผมคือเรื่องเต้น
เรื่องเต้นใช่
เรื่องเต้นของเขาเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นอีกโกหนึ่งของปี สองพันยี่สิบห้า ที่เขาแบบอยากไปให้สุด
อยากไปให้สุดใช่เพราะว่าตอนนี้ก็วงก็ได้ปล่อยมาแล้วนะครับผมใช่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ใช่ครับก็ฝากฝากเรื่องวงของเอ่อของคุณปอนเขาด้วยครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เขาตั้งใจมากๆแล้วก็จริงเราเซ็ตไว้ตั้งแต่สองพันยี่สิบสี่ละ
ใช่เซเว่นสองพันยี่สิบสี่แล้ว
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นของ
ที่ตั้งเป้าไว้ใช่ครับใช่
สองพันยี่สิบห้า ครับผม ของผมก็ก็คล้ายๆกับเขาเหมือนกันคือเป็นสิ่งที่
อืม
push ออกมาก็คือเรื่องเรื่องการทำเพลง
นั่นทำเพลง
ของผมก็อยากจะแจกแต่งเพลงเพิ่มอยากจะเอ่อทำดนตรีเยอะๆครับผมอยากอยู่กับมันเยอะๆในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ
ใช่ใครมีสงสัยเรื่องอ่าเรื่องดนตรีนี่ถามได้นะนี่เป็นคนแนะนำผมเหมือนกันใช่
โอ
โอ้ย้เยอะแยะไปหมดเลยคือผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเข้ามาในแต่ละช่วงมันก็ถือว่าเป็นการท้าทายหมดเลยนะอย่างปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงเรื่อง วี อาร์ เอง Leap Day เองหรือว่าเรื่องของภูวินด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันท้าทายหมดครับเพราะพวกเราก็ตั้งใจทำเต็มที่กับผลงานที่แบบเราได้รับมอบหมายอยู่แล้ว
ครับ ส่วนของผมของผมเองผมรู้สึกว่าสิ่งที่ท้าทายที่สุดสำหรับผมคือเรื่องการออกกองครับการการแสดงครับผมเอ่อ
อืม
ผมมานั่งคำนวณดูตอนปลายปีที่แล้วแล้วผมก็ได้มาไฟล์เอากับตัวเองว่าปีที่ผ่านมาผมออกกองไปประมาณหนึ่งร้อยสามสิบคิวครับ
ซึ่งซึ่งเยอะมากนะ
<laughs> ผม เสร็จแล้วแล้วปีที่แล้วผมปิดโปรเจกต์ไปหกโปรเจกต์ <laughs> งานมันออกมาแล้วมันคุ้มหมายถึงว่าพอเราเห็นมันได้ออกมาแล้วเราเห็นทุกคนเอ่อได้
มันคุ้ม
enjoy ออกมาแล้วมันคุ้มเหมือนกันแล้วก็จริงๆแล้วการออกกองกับปอนก็ช่วยแบบแบ่งเบาภาระเราได้เยอะเหมือนกันนะผมพอแบบเป็น
ใช่
partner ที่แบบออกกองด้วยกันแล้วรู้ใจแบบคอยซับคอยอะไรก็
ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบช่วยเรามากๆในปีนี้ครับ
ครับผมใช่อย่างเวลาออกกองเนี่ยคือมันเหนื่อยเป็นเรื่องปกติแล้วแหละแต่ว่าคือพอมันผลงานออกไปแล้วคนชอบเนี่ยพวกเรามีความสุขมากๆครับ
ใช่ใช่มันมัน fulfill
ใช่มัน fulfill สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ ปลายปลาย
ใช่ไปไปไปเนี่ยสี่ปีไป
แต่เริ่มทำงานด้วยกันจริงๆคือ
ต้นปี
ต้นปีสองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือประมาณนี้แหละประมาณ
ใช่ ประมาณนี้แหละช่วงนี้พอดีเลย
ประมาณช่วงนี้มกรากุมภาพอดีครับผมก็สี่ปีเต็มแล้ว
โอ้โคตรดีแล้ว <laughs> เขินเลยฮะ
ถ้าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ผมรู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างที่เอ่อ career ของเราสองคนยังไปได้ด้วยกันอีกแล้วแต่ว่าในด้านของความสัมพันธ์รู้สึกว่ามันมาแบบไกลมาก
ใช่ครับ มามาไกลมากๆคือผมแบบแบบมีความสุขมากครับคือพูดแล้วก็เขินแต่ว่าก็ก็นั่นแหละครับตามนั่นแหละฮะ
ๆนะครับ จากจากศูนย์มาแบบตอนนี้แบบเก้าสิบกว่าอย่างเงี้ยแบบ
เก้าสิบกว่าแล้วแทบเราจะร้อยแล้วก็ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวหาว่า service ครับผมแต่ว่าเรื่องจริงนะฮะ
<laughs> ครับผมแต่ก็แบบมาไกลมากๆแบบตอนแรกก็ ไม่เคยคิดว่าแบบ จะเป็นความสัมพันธ์ที่
ที่มันมันทำ
สำคัญต่อชีวิตเราขนาดนี้ครับ
ใช่ คือเอาง่ายๆนะคือด้วยความที่วันแรกของพวกเราคือพวกเราถูกจับมาทำงานด้วยกันมันไม่ได้ผ่านของคำว่าเป็น
อืม
friendship มาก่อน
อืม
คือพอเราทำงานกันมาเรื่อยๆเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราลองแบบไปลองใช้ชีวิตดูไหมที่แบบไม่มีคำว่างานไม่มีคำว่าแบบว่าลงโซเชียลอะไรอย่างนี้ดูแล้วคือรู้สึกว่าเออนี่แหละมันคือ ถ้าเราโฟกัสตรงนี้ได้ใช่ถ้าเราโฟกัสตรงเนี้ยจบเลย
มันคือเพื่อน มันมันมี part ของการเป็นเพื่อนร่วมงานกับการเป็นเพื่อนซึ่งรู้สึกว่าทั้งสองอย่างเนี้ยมันถูก develop มาเยอะมาก
ใช่ครับใช่
มันแบบ ก็เลยกลายเป็นแบบบุคคลหนึ่งที่สำคัญเป็นเพื่อนสำคัญในชีวิตมากๆครับ
ใช่เพื่อนสำคัญในชีวิตมากๆโหตอนแรกต่างมากเลยผมพูดเลยตอนแรกคือได้ใช่ต่างแบบเหนื่อยก็คือว่าคือมันไม่ได้เป็นเป็นความที่แบบมันไม่เข้ากันนะแต่หมายถึงว่าด้วยไลฟ์สไตล์ชีวิตละกันของเรามันค่อนข้างแตกต่างกัน
สุดๆเหนื่อยต่างแบบเหนื่อยอะ ใช้กันคนละแบบเลยครับผม
ใช่ครับแต่พอเราเริ่มโตขึ้นมาอะไรเงี้ยทั้งคู่เริ่มโตขึ้นได้เรียนรู้กันเรื่อยๆมันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจอตัวตนที่แบบเฮ้ย อันนี้แหละถูกต้องเลยอะไรเงี้ย
แล้วผมว่าจุดร่วมอีกจุดหนึ่งคือแบบภาระของการที่เติบโตขึ้นมีอายุมากขึ้นมีสิ่งที่เราต้องแบกมากขึ้นในเรื่องชีวิตของเราในเรื่องครอบครัวในเรื่องหลายๆอย่างที่เอ่อมันทำให้เหมือน
ใช่ครับ
ได้เจอคนที่อยู่ข้างๆที่ได้เจอสิ่งที่คล้ายๆเราแล้ว พอเราเห็นแบบนั้นปุ๊บเราเลยรู้สึกว่ามันเป็นอีกจุดหนึ่งที่สบายใจ
ครับ
อือหือ
อืม
ถ้าเกิดว่าหนึ่งอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบว่าเป็นข้อดีที่สุดของอีกคนที่เราแบบประทับใจหรือที่เราชอบคืออะไร
อืม
อืมสำหรับผมใช่ไหมครับผมรู้สึกว่ามันคือแบบจริงๆก็ทุกอย่างเลยมันคือเรื่องของความ respect กันหรือเรื่องความที่แบบว่าเราแคร์ซึ่งกันและกันอ่ะถ้าเป็นสมัยก่อนผมจะตอบในเรื่องของความตั้งใจทำงานเพราะว่าเรายังไม่ได้มีโอกาสได้ลองใช้ชีวิตกันเยอะขนาดนั้นแต่พอเราได้ลองใช้ชีวิตด้วยกันอ่ะได้แบบลองไปกินข้าวด้วยกันหรือลองแบบใช้ชีวิตปกติที่มันไม่ได้มีคำว่างานผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญเลยที่ทำให้เรายังอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ได้ก็คือความที่แบบเราเข้าใจกันและกัน
อืม เหมือนกันเหมือนกัน อืม
เราไม่เคยมานั่งแล้วคิดว่าเออเราต้องแข่งกันนะเราต้องชิงดีชิงเด่นไม่ครับเราคิดว่าเออถ้าคุณเติบโตเราก็เติบโตไปพร้อมคุณเลยประมาณนี้ครับผมใช่
อืม ใช่ แล้วผมว่าสิ่งที่แบบ unique ที่สุดของปอนที่ ผมยังไม่เจอในตัวใครเลยคือการที่เขาสามารถพูดอะไรสักอย่างแล้วมันทำให้รู้สึกจั๊กจี้ได้
คือง่าย
<laughs> คือคือคือหมายถึงว่าแบบคือเขาเป็นคนชอบชมแล้วเวลาเขาชมอ่ะเขาชมแบบหวานแบบหวานมากแต่คือมันจริงใจนะมันแบบ
ๆจริงใจแล้ว
มันบางคนมันจะชมแล้วมันจะมันจะรู้สึกเลยว่าแบบไอเนี้ยชมมีนัยยะมีอะไรสักอย่างแต่อันนี้เป็นคนที่แบบเวลาจะชมคนอื่นหรือชมเพื่อนหรือชมเรา
อืม
ถ้าจะชมแบบแล้วมันดูจริงใจมากแล้วเราก็แบบไม่รู้จะทำอะไรทำตัวไม่ถูกก็นอกจากแบบ
เอ้ยขอบคุณว่ะขอบคุณว่ะเอ้ยขอบคุณว่ะ
เออ ขอบขอบคุณมากกว่ามึง เพราะแบบเคยมี moment หนึ่งแบบคุยโทรศัพท์กันอยู่แล้วบอกว่า ไอ้อันนี้บอกว่าเชียร์ไม่รู้อ่ะกูเขินแต่ว่ากูรู้สึกว่ากูต้องพูดว่ะแล้วผมก็เลยตอบไปว่าอืมมึง มันเขินมันจั๊กจี้แต่ว่ากูก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันขอบคุณมากมึง
คือคือเอาเอา เอาเอาง่ายๆคือพวกเราอ่ะไม่ค่อยได้ชมกันเท่าไหร่
ใช่ใช่
คือพอมันได้โอกาสครั้งหนึ่งก็อ่ะชมหน่อยละกันเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้วครับผมใช่มันก็รู้สึกว่าเออแบบ
เออ อืม
มันก็มันก็เขินแหละก็เขินแหละใช่ใช่เขินแหละแต่ก็แบบเออชมก็พูดเรื่องจริงอ่ะมันไม่ใช่มันก็ตามนั้นแหละครับ
เป็นเป็นหนึ่งอย่างที่เขาแบบน่ารักเป็นหนึ่งอย่างที่น่ารักของเขา ครับ
ถ้าถ้าอย่างลองไหมลองชมหน่อยได้ไหมว่า
เอาอย่างนั้นเลยเหรอไอ้ผมพูดอย่างนั้นจริงเหรอผมนะผมคิดง่ายๆเลยคือเอาง่ายผมพูดอย่างเงี้ยเขาเหมือนกันพูดอย่างเงี้ยเขาเหมือนกันว่าว่าคือไอ้ผมพูดอันนี้พูดออกสื่อก็เขินเหมือนกันก็ชอบมาเลยเอาละเอาละเอาละผมจะบอกว่าทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ย
เตรียมแล้วผมต้องเตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมจะกัน เตรียมแล้ว
ถ้าทุกคนรู้สึกแบบขนลุกเหมือนผมก็ไม่ต้องถือสานะครับแต่สิ่งที่ผมพูดมันคือความจริงเขินไม่รู้คนจะเชื่อเปล่าเอาเอาเอางี้นะคือด้วยความที่ก่อนหน้านั้นเรารู้จักกันมาตั้งแต่ผมแบบยี่สิบเองมั้ง
ตอนนี้กูเสียวแล้วเนี่ย อืม
สิบเก้าจะยี่สิบไม่ยังยังไม่ยี่สิบเลยเพราะว่าตอนปลาบนฟ้าคือมันช่วงผมอายุสิบเก้าใช่ไหมครับก็คือเหมือนกับว่าพอเราได้โตขึ้นเนี่ยมันทำให้เราได้ได้ได้โฟกัสหรือเราได้คิดถึงคนรอบตัวมากขึ้นผมแค่รู้สึกว่าอ่าอย่างอย่างกับอย่างกับภูวินเอ้ยขนลุกเอ้ยมันก็ได้แหละเออเอาเอาละก็คือ
อ่า
ก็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 คือว่าผมมองว่าแบบ พอเราตัดคำว่าเพื่อนร่วมงานออกไปหรือแบบว่าที่ต้องทำงานกันอย่างเดียวอ่ะแล้วเราลองใช้ชีวิตของการที่แบบว่าแบบเป็นเพื่อนจริงๆไปกินข้าวแบบบรรทัดทองไปนู่นไปนี่ไปนั่นแบบไม่ลงโซเชียลไม่บังคับกันว่าเราทำแบบนี้สิแบบนี้สิอะไรยังไงสิคือมันรู้สึกว่ามันโคตรมีความสุขเลยครับผมเออเนี่ยเราใช้ชีวิตแบบเพื่อนเราเราไม่ต้องมานั่งคิดถึงว่าเรื่องงานมันจะต้องทำเพื่องานอะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะออกมาเองตามธรรมชาติพวกเรามีความสุขและเราเห็นแล้วคุณก็มีความสุขเหมือนกันด้วย
อืม
ซึ่งตอนเนี้ยเรารู้สึกแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับจริงๆก็นั่นแหละก็จริงๆเขาเป็นคนดีมากฮะอะไรเงี้ย
ครับ แล้วแล้วเขาก็เป็นคนดีแบบดีมากๆเหมือนกันคือแบบเขาเก่งขึ้นแบบเก่งขึ้นมากๆเก่งขึ้นแบบเก่งขึ้นมากๆเลยแบบในสี่ปีที่ผ่านมาแล้วแบบกลายเป็นว่าพออยู่ด้วยกันเยอะอะเราได้สิ่งที่ เขามีและนิสัยของเขามาเยอะมากแล้วกลับกลายเป็นว่าพอเรากลับหันกลับมามองกันเพราะว่าบางอย่างที่เขาทำอะ <laughs> พอเราเห็นปุ๊บเราแบบเอ๊ะสิ่งนี้มันคุ้นๆนะอันนี้มันน่าจะเป็นแบบน่าจะเป็นนิสัยเรานะเออก็แบบพอมันอยู่ด้วยกันเยอะๆแล้วมันก็เหมือนแบบเรียนรู้กันและกันแล้วก็เอาของ สิ่งที่ดีๆของกันและกันไปใช้
ใช่ คือผมบอกเลยนะว่าเขาเป็นเหตุผลหนึ่งที่แบบทำให้ผมเก่งขึ้นนะก็นั่นแหละจริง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 เดี๋ยวหาว่า service อีกเดี๋ยวก็หาว่า service คือเอาง่ายๆนะภูวินเป็นคนที่ทำงานเก่งและมีความรับผิดชอบสูงมากๆซึ่งเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ
ครับ ครับ
มันเป็นแบบ มันเป็นแบบอย่างที่ดีอ่ะที่ผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่กับตัวผมเองนะผมรู้สึกว่าว่าทุกคนได้ฟังไปแล้วผมรู้สึกว่าเออแบบมันเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วกันมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมก็อยากจะแบบว่าเออแบบพุชตัวเองให้แบบให้เก่งขึ้น
แล้วปอเหมือนกันคือเขาเป็นคนที่แบบมี mindset ที่ดีหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่คิดบวกคิดแบบ หลายๆเรื่องในแง่ดีในในเรื่องที่แบบเราน่าเราจะแบบมองภาพใหญ่แล้วก็คิดลบเยอะบ้างดังนั้นแบบก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบช่วยให้เราแบบเอ่ออยู่ในด้านบวกของชีวิต
ใช่ คือช่วงหนึ่งผมลำบากมากนะพอหลังจากที่ผมได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกันแล้วมาทำให้ประสบความสำเร็จผมก็สามารถแบบจัดการตรงนั้นได้หมดเลยแล้วพอผมโตขึ้นผมก็คิดอีกว่าเออเนี่ยในวันนั้นถ้าเราไม่มีกันแล้วกันอ่ะมันก็จะไม่มีวันนี้ครับคือมันกับว่ามันต้องเดินทางไปด้วยกันอ่ะเอาง่ายๆมันจะพูดไงแล้วเขินเลยเขินเลย
เข้าใจคุณเข้าใจผมหรือยังครับว่ามัน
อะไรอย่างเงี้ยแหละอะไรอย่างเงี้ยแหละคือเราต้องคือเรา
ครับ
คือเราจะรู้สึกเราจะรู้สึกเราเราขอบคุณเพราะว่า
ขอขอบคุณมาก
มีวันนี้มีวันนี้ก็ก็ช่วยกันนะครับใช่มันไม่ได้มีใครคำว่าเก่งกว่านะกูต้องอย่างนี้ไม่ไม่ไม่เคยคิดแบบนี้เลย
ครับ ใช่ด้วยกันคือกินข้าว
กินข้าว
ชอบกิน <laughs> ไม่คือแต่คือจะไปกินข้าวด้วยกันเพราะว่าเออเป็นคนที่กินเยอะทั้งคู่
กินเยอะมาก
กินเยอะทั้งคู่ครับผมแล้วก็กินเยอะในจุดที่ว่าการกินบุฟเฟ่ต์มันคุ้มกว่าการ
คุ้มกว่า
สั่งเป็นจานเพราะว่าถ้าสั่งเป็นจานเนี่ยเอออย่างเช่นบุฟเฟ่ห้าร้อยใช่ไหมพวกผมอะ ปาไปคนละแปดเก้าร้อยดังนั้นไปกินบุฟเฟ่ต์คุ้มกว่าครับ
ใช่ครับ เฟ่คุ้มกว่า
ใช่ก็จะชวนกันไปกินบุฟเฟ่ต์
ใช่ซึ่งไปกินบุฟเฟ่ที่ว่าคือเป็นการกินที่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะบอกก่อนนะเรานั่นแหละ
อ่าใช่ใช่ แบบเนื้อต้มอะไรพวกนี้เออ
เออเนื้อต้มใช่ไม่มันนี่
ครับผมแล้วก็ถ้าส่วนตัวถ้าส่วนตัวช่วงนี้ของผมก็จะเป็นเป็นการได้เอ่อได้นอนครับ <laughs> ได้พักผ่อนแล้วรู้สึกว่าพอได้หยุดลูปการออกกองปุ๊บมันมันเหมือนเราได้ชีวิตคืนมาเยอะเหมือนกันก็เป็นอะไรที่สนุกเหมือนกันครับ
ส่วนของผมอ่าส่วนตัวช่วงนี้เป็นการกลับไปหายายกับหมาครับเพิ่งทำบ้านเสร็จแล้วก็ได้มีโอกาสแบบมีโกลเด้นมาอยู่บ้านแล้วคุณยายก็มาจากต่างจังหวัดได้ก็รู้สึกว่าอยากกลับบ้านทุกวันไปหาครอบครัวถึงแม้บ้านจะไกลก็เถอะครับผมใช่
ครอบครัวหรือหมา
ครอบครอบครัวทั้งหมาเลยเออน่าใช่
อ่าแล้วหมาจะเยอะหน่อย
หมาจะเยอะหน่อยครับใช่อยากให้หมารักมากกว่าแม่
<laughs>
จริงๆแล้วอะผมรู้สึกว่าการออกกำลังกายเนี่ยแหละก็เป็นหนึ่งในความสุขของผมในช่วงนี้นะเพราะว่าเหมือนกับว่าพอเรายิ่งออกกำลังกายยิ่งดูแลสุขภาพมันทำให้ผมเหนื่อยยากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าผิวดีขึ้นเพราะเรากินผักเยอะอะไรแบบเนี้ยครับผมใช่แล้วก็คือสิ่งหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเหนื่อยแต่มันคุ้มก็คือเราเป็นคนชอบเต้นแล้วเมื่อก่อนเราเหนื่อยเร็วเพราะเราเต้นแบบแค่สามสิบสี่สิบวิเราเหนื่อยแล้วแต่ตอนเนี้ยคือเราเต้นแบบ เท่าไหร่มันก็มันก็ไม่ค่อยเหนื่อยอะเพราะเราหลังออกกำลังกายเยอะครับผมใช่
สำหรับผมความสุขในทุกวันนี้คือการได้ทำงานแต่ในการทำงานเนี่ยคือการได้นอนเต็มที่แล้วทำงานครับคือเราเป็นคนชอบทำงานเราชอบทำงานมากๆเดี๋ยวเราจะบอกแบบผู้จัดการตลอดว่าแบบเฮ้ยอัดตารางมาได้เลยชอบมากๆแต่ว่าแบบเอ่อบางครั้งตัวเราเองก็จะ
อืม ต้องการวันพัก
โอ overload นิดนึงหมายถึงว่าแบบรับมาเยอะๆแล้วเราลืมดูตัวเองลืมดูสภาพร่างกายตัวเอง
overload ใช่ใช่ ใช่ครับ
วันไหนที่แบบได้แบบนอนเต็มที่แล้วได้ออกไปทำงานอ่ะคือแบบมีความสุขมากเพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบทำงานแล้วก็ไม่ชอบปล่อยให้ตัวเองว่าง
ใช่ครับ
ดังนั้นแบบพอมันได้แบบสองสิ่งเนี้ยแบบคู่กันแล้วรู้สึกว่ามีความสุขมาก ถ้าวันไหนแบบตื่นบ่ายปุ๊บแล้วทำงานแบบบ่ายสองบ่ายสามอย่างเงี้ยมันจะแบบมีความสุขแบบสุดๆมากๆเลยเหมือนแบบ
นอนคุ้มเลย
fresh เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเรายังไปกันได้อีกครับแต่ว่าถ้าถามว่าในที่ผ่านมาประทับใจตรงไหนก็คือประทับใจในทุกช่วงแหละแต่ว่าที่พิเศษหน่อยที่มันเห็นชัดเลยก็คือ วี อาร์ คือเรารักกันนี่แหละหลังจาก on air ไปผมรู้สึกว่าแฟนๆทุกคนแบบให้กระแสตอบรับที่ดีมากแล้วก็แบบประสบความสำเร็จสำหรับตัวผมนะใช่ครับใช่
สำหรับตัวผมมัน ค่อนข้างย้อนแย้งครับคือรู้สึกว่า moment ที่เรารู้สึกประสบความสำเร็จเนี่ยคือการที่ เห็นคนอยู่ตรงหน้าหมายถึงว่าเวลาคนเห็นคนมาเจอพวกเรา
ใช่โอ้โห
แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็กลับรู้สึกว่าเรายังไม่เคยรู้สึกกับตัวเองจริงๆแบบแท้จริงว่าแบบเนี่ยแหละ คือเรามาถึงจุดแล้วเพราะเรารู้สึกว่ามันมันไม่มีวันที่ด้วยความที่เป็นมนุษย์มันจะพอใจอ่ะมันก็ไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็
จุดแล้วใช่ไม่เคยรู้สึกเลย ไปเรื่อย
ผมรู้สึกว่าก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เราสองคนไม่เคยหยุด ที่จะก้าวต่อไปแล้วไม่เคยหยุดที่จะเอ่อคอย
ๆก้าวต่อไป
เปลี่ยนแปลงตามกระแสพัฒนาตัวเองครับผม
ใช่เปลี่ยนแปลง ใช่ครับคือผมรู้สึกว่าพวกเราสองคนดีอย่างหนึงคือเราอยู่ด้วย passion เหมือนกับว่าอ้าวอันนี้มันดีแล้วแต่ผมรู้สึกว่าเราก็ดีได้อีกเราแค่ตั้งใจดูแลตัวเอง
อืม ใช่
upskill ในแต่ละด้านไปเดี๋ยวคนก็จะเห็นเองว่าเออพวกเราเก่งขึ้นนะพวกเราดูดีขึ้นนะอะไรแบบนี้
ใช่ มันมันเหมือนผลงานนะครับผมผลงานมันมีคำว่าดีครับแต่ว่ามันไม่มีผลงานชิ้นไหนหรอกที่ perfect ดังนั้นก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ใช่ จริงๆแล้วมีคนมาถามเยอะมากนะแบบแบบรุ่นน้องเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมก็จะบอกเฮ้ยพี่ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จหรอกอะไรผมจะบอกผมรู้สึกว่าตัวผมเองผมรู้สึกว่ามันยังไม่มันยังไม่ได้สุดคือมันก็ดีแล้วล่ะหมายถึงแบบว่าเวลามีคนรักเราหรือเวลาเราได้ออกงานแล้วเราเก่งขึ้นเรามีความสุขแต่ผมรู้สึกว่าเรายังไปได้อีกผมก็จะแค่บอกว่าแบบว่าเอ้ยแบบทุกวันนี้แบบก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกก็หลังนั้นก็ทำให้เต็มที่ก็แนะนำไปในส่วนที่เราได้มีประสบการณ์ผ่านมาแล้วกัน
อืม
เราไม่ได้ไปบอกว่าเออต้องทำแบบนี้จะดีนะมาเราแค่บอกว่าเนี่ยเราลองแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยแนะนำค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละขั้นตอนทำให้เต็มที่ที่สุดจะได้ไม่เสียใจทีหลังอะ
ครับผม หนึ่งในความจริงที่โหดร้ายของโลกนี้คือว่าทุกคนโอกาสมันไม่เท่ากันแต่เพียงแค่ว่า
อืม
อยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะทำยังไงให้เพิ่มโอกาสของตัวเองแล้วเมื่อโอกาสมาแล้วเราพร้อมที่จะรับมันจริงๆ เพราะว่าบางคนอาจจะโชคดีหน่อย
ใช่
มีหลายโอกาส
ครับ
มีหลายครั้งที่ได้ทำบางคนอาจจะโชคร้ายอาจจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียว แต่เมื่อโอกาสมันมาแล้วถ้าคุณไม่พร้อมที่จะรับมันหรือคุณไม่ได้มี skill set ที่มากพอที่จะรับมันมันก็เหมือนโยนโอกาสทิ้ง
ใช่
เหมือนกันดังนั้นไม่มีใครบอกได้หรอกครับว่าโอกาสของคุณจะมีมากน้อยมากแค่ไหนเพียงแค่ว่าตัวคุณอะพร้อมมากแค่ไหนที่จะเผชิญโอกาสนั้นดังนั้นก็จะบอกว่าก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ได้ให้มากที่สุดครับเพื่อที่จะ
ใช่
เมื่อโอกาสมาเราทำให้ดีที่สุด
ใช่แล้วสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่ภูวินพูดไปเพราะว่าคือสปอตไลท์จะส่องทีหนึ่งคือมันไม่ได้แบบเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโอกาสแบบเนี้ยมันจะถูกส่องเมื่อไหร่แล้วถ้าวันไหนเราไม่พร้อมมันก็เท่ากับว่าเราก็เสียโอกาสตรงนั้นไปฟรีๆอะครับจริงๆอะเวลาผมท้อใช่ไหมคือคือด้วยความที่ผมเป็นคนชอบใช้ชีวิตแบบมี passion ผมจะรู้สึกว่าถ้าเกิดผมไม่มี passion อะผมจะเศร้าแล้วผมจะท้อแต่ถ้าเกิดผมตั้ง passion ไว้แล้วมันก็จะมันก็จะเศร้านะเวลาที่เราเหนื่อยแต่เรารู้สึกว่าเรามี goal ที่เราตั้งไว้อะเดี๋ยวมันหายเองใช่ครับเป็นแบบคนแบบนี้
ผมเป็นอีกสายหนึ่งครับผมจะบ้านะครับผมถ้าผมท้อผมจะทำผมจะทำหนักกว่าเดิมครับถ้าถ้าผมท้อผมจะ ท้อกับสิ่งสิ่งนั้นน่ะผมจะจมอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็ทำให้มันหนักกว่าเดิมใช่จะเปลี่ยนมันเป็นพลังครับผมก็
อืม
ก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่ทุกคนจะทำได้แต่ก็ถ้าส่วนตัวก็จะจะทำแบบนี้ครับ
ใช่ใช่ เอาง่ายๆนะสมมติเวลาเราท้อกับเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เราลองมานั่งหาว่าเอ๊ะเรื่องที่เราท้อเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรหรือเราเศร้าเพราะอะไรมันมีวิธีแก้ไขได้ไหมคือบางทีมันภูวินพูดไปเนี่ยมันคือสิ่งสิ่งนั้นมันสามารถกลับมาแก้ไขได้เพื่อให้มันดีได้ครับผมประมาณนี้
ครับ <laughs> ของผมคือล้มแล้วลุกครับ ล้มไม่ได้เป็นอะไร อย่าไม่ไม่ต้องกลัวในการล้มครับหรือว่าการเจ็บหรือว่าการอะไร เพราะว่าผลสุดท้ายแล้วถ้าล้มแล้วไม่ลุกอันนั้นสิน่ากลัว แต่ถ้าล้มแล้วลุกแล้วก็ก็ไปต่อ อาจจะต้องเปลี่ยนทาง อาจจะต้องเปลี่ยนเส้นทาง แต่ว่าผลสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ที่เดิม หลายรอบมากครับผมผมรู้สึกว่าทุกคนที่คุณเห็นว่าประสบความสำเร็จ ไม่ได้มีใครมาเห็นด้านที่คุณล้มหรอก ดังนั้น
ใช่
อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าล้มมาแล้วได้อะไรจากมัน
ของผมเป็นไม่หยุดเก่งแล้วกันครับ คือไม่หยุดเก่งในที่ว่านี้ที่ผ่านมาคือผมรู้สึกว่าผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งเลย คือว่าง่ายๆนะผมรู้สึกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยนะของทุกอาชีพเลยก็คือการเป็นน้ำเต็มแก้วเอาจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงมากเลยนะเพราะว่าการที่พวกเราคิดว่าเราเก่งมากๆแล้วมันคือการที่ทำให้เราหยุดพัฒนาตัวเองเพราะเราคิดว่าก็กูเก่งแล้วอะแต่คือถ้าเราคิดว่าเออแบบเนี้ยเรายังไม่ได้เก่งสักอย่างเลยอย่างทุกวันนี้ผมเป็นผมรู้สึกว่าอย่างเรื่องเต้นอะถ้าทุกคนคิดว่าผมแบบผมเต้นเก่งอย่างงู้นงั้นผมรู้สึกว่าผมยังไม่เก่งเลยถ้าเทียบกับคนที่แบบคุณครูหรือว่าพวกศิลปินคนอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่าแม่ผมจะสอนคำนี้เสมอว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้านะเราอย่าคิดว่าเราเก่งมันยังมีคนที่เก่งกว่าเราเยอะและคือสิ่งสิ่งนี้ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ผมพัฒนาตัวเองเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ
ก็เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราอยู่บนยอดแล้วอะนั่นแหละคือวันที่
วันที่อันตรายที่สุดใช่อันตรายที่สุดแล้ว
เราจะหยุดอยู่ตรงนั้น
ปีนี้ขออวยพรปีใหม่กันหน่อยได้ไหมอยากบอกอะไรกัน
อีอวยพรกันละกันเหรอฮะจริงเหรอเอ้ยไม่เคยปะ
ใช่ ลองไหม
เคยอวยพรกันแล้ว
ไม่
เออ
กันไม่เคยเคยอะไรอ่ะ
ไม่ค่อยเคย
เฮ้ยแต่อวยพรเวลาเอางี้เวลาอวยพรวันเกิดจะเป็น feel แบบเออเฮ้ย birthday นะเว้ยรักมึงแค่นี้แหละมันเขินไงอวยพรเฮ้ยเขินเลยเอาไปออกสื่อด้วยครับผมครับ
ก็ <laughs> Happy New Year สุขสันต์ปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่อยู่ด้วยกัน
ครับ
เนาะแต่ว่าสำหรับตัวมึงอะรู้สึกว่ามึงมาไกลมากแล้วก็
อืม
อยากให้มึงเจอแต่สิ่งดีๆไม่อยากให้หยุดพัฒนาเพราะว่ามึงไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะ
อืม ใช่ต้องครับ
เรารู้สึกว่าตัวมึงเองเนี่ยกูว่ามึงก็รู้แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมึงทำได้ดีแล้วมึงทำได้เต็มที่แล้วก็ทำต่อไปแล้วก็เออมึงเก่งครับ <laughs> มึงเก่งแล้วไม่ต้องคิดมาก
ครับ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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก็อะไรแบบนี้คือก็ก็จะเขินๆหน่อยเพราะว่าปกติแล้วอ่าเวลาพูดก็จะเขินฮะใช่แล้วก็อ่าถ้าอวยพรวันเกิดอ่าพูดพูดแบบสมมติพูดแบบไม่มีกล้องนะบอกพูดกันเองสองคน
ครับ ครับ โอ้ยปีใหม่ปีใหม่
เออวันปีใหม่ <laughs> ก็เออแบบรู้สึกว่าแบบขอให้แบบปีใหม่นี้แบบมึงแบบมีความสุขมากๆแล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องเพลงแล้วก็เรื่อง passion เพราะว่าเห็นอยู่แล้วว่าตั้งใจทำในเรื่องของดนตรีมาแบบมานานมากแล้วตั้งแต่แบบโอ้รู้จักกันแรกๆเลยเรื่องเปียโนเอยกีตาร์เอยแล้วพอหลังจากได้เห็นแบบเออได้ปล่อยเพลงไปแล้วก็รู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบดีใจแทนอย่างที่เราคุยกันตอนนั้นแบบโหแม่งกูดีใจมากๆเลยว่ะเฮ้ยเพลงก็ดีด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าปีใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยก็ขอให้แบบตั้งใจทำงานในส่วนของตัวเองให้เต็มที่ ส่วนทางนี้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวตั้งใจทำงานเป็นเพื่อน
อืมครับ
นี่ โซน่ารักมากครับ <laughs>
ครับขอบคุณครับ